ก็ถ้าถ้าเทียบดูก็คือในนี้หนูน่าจะอายุน้อยที่สุดในบรรดาผู้พูดใช่ไหมคะก็สำหรับเราอะค่ะการที่หนึ่งหนึ่งสองมันถูกกลับมาใช้อะสำหรับเราอะเรามองภาพแค่ว่ามันเออมันก็เป็นระยะเวลาประมาณสี่ปีเนาะแต่ว่าพอฟังพี่ๆพูดแล้วอะค่ะก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วกระบวนการต่อสู้กับกฎหมายมาตรานี้หรือว่าการกดขี่แบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีระยะเวลาที่ยาวนานมากๆอะนะคะถ้าถามถึงเรื่องว่าเรามีความหวังยังไงต่อการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองตอนเนี้ยแบบพูดตามตรงนะแบบไม่โลกสวยเลยก็คือแบบค่อนข้างหมดหวัง แม้กระทั่งเราเองเป็นคนที่จริงๆเราควรจะมีความหวังที่สุดต่อต่อต่อการนิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองนะเพราะว่ามันถ้าเราได้นิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองอะค่ะมันเหมือนว่าชีวิตเราที่มันโดนพันธนาการมาตลอดตั้งแต่เราถูกรู้ตัวว่าเราถูกดำเนินคดีอะค่ะมันเหมือนว่าเราแบบได้ใส่ปีกแล้วก็โบยบินอีกครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอสถานการณ์อะไรต่างๆนานาที่ผ่านมามันก็ทำให้เราแบบความหวังมันก็ริบหรี่ลงเรื่อยๆอะค่ะ คือถ้าให้เปรียบเทียบเป็นภาพอะมันเหมือนว่าตอนเนี้ยเรากำลังเดินอยู่ในอุโมงค์อะ ที่มันทั้งยาวแล้วก็มืดมากๆเดินไปก็ไม่เห็นอะไรแต่ว่า ในขณะเดียวกันอะมันก็ยังเห็นถึงเหมือนเป็นแสงสว่างริบหรี่ริบหรี่อยู่ตรงปลายอุโมงค์นั้นนะแต่แค่แบบว่าช่วงเวลาเนี้ยที่เรากำลังเดินอยู่อะกว่าเราจะไปถึงตรงจุดนั้นอะมันก็ค่อนข้างใช้เวลาที่ยาวนานแล้วก็ต้องใช้ความอดทนที่ค่อนข้างสูงใช้แรงกายแรงใจที่ค่อนข้างสูงมากๆอะค่ะ แล้วถามว่าคิดว่าจะแก้ปัญหานี้ได้ยังไงอะอย่างที่อย่างที่เราบอกอะค่ะว่ามันจำเป็นที่จะต้องใช้ทั้งแรงกายแรงใจมากๆ ซึ่งสิ่งที่เป็นกำลังใจและเป็นแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ตัวเราเองอะค่ะในฐานะที่เป็นผู้ถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองรวมถึงแบบ หลายๆคนที่ยังอยู่ในคุกตอนนี้เองก็ตามอะหนูรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญมากๆเลยอะที่ยังทำให้เขายังมีความหวังแล้วก็เดินต่อไปอะก็คือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะค่ะ ที่อยู่ตรงนี้แบบทุกๆคนทั้งที่ยังอยู่ในห้องนี้หรือว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในห้องนี้อาจจะฟังไลฟ์อยู่ทางบ้านหรือแม้กระทั่งไม่ได้ฟังอยู่แต่ว่า คนที่ยังคงเชื่อแล้วก็ฝันถึงสังคมแบบเดียวกัน คนที่เคยออกมาต่อสู้กับเราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ใช่แค่ตอนช่วงปีหกสามแต่ว่าทั้งที่ก่อนหน้านั้น หนูรู้สึกว่ากำลังใจแล้วก็การแบบว่าช่วยเหลือกันตรงจุดนี้แหละค่ะมันทำให้ขบวนการประชาธิปไตยในประเทศเรามันยังสามารถดำเนินอยู่ได้แม้ว่าเราจะถูกแบบกดขี่แค่ไหนหรือว่าเราจะถูกทำให้เงียบสักเท่าไหร่อ่ะหนูรู้สึกว่าถ้าเรายังอยู่ตรงนี้อ่ะเรายังคงแบบออกมาเรายังคงแบบไม่ยอมแพ้หนูรู้สึกว่ายังไงเราก็ต้องชนะค่ะ
ก็
เท่านี้ค่ะ
โอเค thank you
ก็ถ้าถ้าความรู้สึกเราก็คือแบบ เราก็กำลังทำอยู่ตรงนี้เนาะมันกำลังผลักดันมันแบบคนละแรงคนละไม้คนละมือมันค่อยๆผลักดันสังคมให้มันหมุนไปอะ สำหรับเรานะเรารู้สึกว่ามันจะเกิดขึ้นแน่ๆในสักวันหนึ่ง มันสังคมเราเปลี่ยนแน่นอนมันเปลี่ยนไปแล้วแหละแบบ พูดพูดถึงว่าขบวนการที่ผ่านมาเราเราก็ยอมรับกันเนาะว่ามันถือว่าเป็นขบวนการการเคลื่อนไหวที่เราพูดถึงสถาบันกษัตริย์หรือว่าพูดถึงเรื่องการยกเลิก การแบบ หนึ่งมาตราหนึ่งหนึ่งสองได้อย่างตรงไปตรงมาที่สุดอย่างที่สังคมไทยมันไม่เคยมีมาก่อนแสดงแล้ววันนั้นอะ จำนวนคนที่ที่อยู่ณท้องสนามหลวงในวันที่สิบเก้า ยี่สิบกันยาที่เราพูดเรื่องนี้กันอย่างตรงไปตรงมามันไม่ใช่จำนวนที่น้อยเลยและทุกคนรู้อยู่แล้วว่าทุกคนจะมาฟังเรื่องอะไร เรารู้สึกว่าสังคมมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะมันเหลือแค่ว่าเราจะต่อกรกับผู้ที่มีอำนาจผู้ที่มีเครื่องมือของรัฐอยู่ในมือหรือผู้ที่ถือกฎหมายตอนนี้อยู่ยังไงมากกว่า แต่ว่าเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับเอ่อทีนี้เนี่ย
มีอำนาจตัดสินใจใช่ไหมคะเอาตรงๆเลยนะคะคือแค่บางพรรคได้ทำตามที่หาเสียงไว้ก็พอแล้วอะค่ะ ก็แบบว่าอย่างที่เคยหาเสียงไว้ว่าคุณจะเข้าไปพูดกันเรื่องนี้ในสภาจะมีการแก้ไขอย่างแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแค่ทำตามที่เคยหาเสียงไว้ก็พอแล้วอย่างเช่นผลเลือกตั้งที่ผ่านมามันก็บอกอะค่ะว่าจริงๆแล้วประชาชนเราต้องการอะไรกันแน่นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่รู้สึกว่าจะทำให้การถกเถียงนี้มันลงเอยได้สักทีก็คืออยากให้พูดกันตรงๆเลยค่ะในแต่ละพรรคหรือว่าแต่ละฝ่ายว่าอยากได้อะไรไม่อยากได้อะไรยังไงแล้วก็ทำไมแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดในการถกเถียงเนี้ยค่ะ เราอยากให้คำนึงเลยว่าประเทศไทยตอนนี้เราอยู่ในฐานะคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติอะค่ะเพราะฉะนั้นแล้วในฐานะคณะมนตรีประเทศไทยควรจะมีการรับรองการมีเสรีภาพทางการแสดงออกค่ะและส่วนตัวเราเห็นว่าการดำเนินคดีด้วยการใช้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันขัดต่อเสรีภาพตรงจุดนี้อย่างมากแล้วก็อย่างที่ที่พี่เอ่อพี่เนมได้พูดไปในตอน Exclusive Talk ก่อนหน้านี้ว่าจริงๆแล้วไทยเองก็มีการถูกส่งหนังสือส่งจดหมายมา เออให้ดูแลเรื่องนี้อย่างโดยเฉพาะมากๆแต่ว่าไทยก็ยังไม่เคยมี reaction อะไรก็รู้สึกว่าอยากให้ทางผู้มีอำนาจได้คำนึงถึงตรงจุดนี้แล้วก็รักษาหน้าของประเทศไทยด้วยค่ะฝากไว้แค่นี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณผู้อยู่ครับ